ก็มาส่งการบ้านภาวนา เห็น จิตนะ มันถูกห่อหุ้มอยู่ จิตมันถูกเปลือกหุ้มอยู่ นะ บอกดี เห็นจิตมันถูกเปลือกหุ้มอยู่นะ แล้วมันก็ดิ้นดิ้นอยู่ข้างในมันมีความทุกข์ คนนี้เขาเรียนกับคุณแม่ชีนะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเรียนกับคุณแม่ชีอยู่ประจำเห็นจิตถูกอะไรบางอย่างห่อหุ้มอยู่แล้วมันทุกข์ บอกรู้สึกไหม เคยได้ยินไหมจำได้ไหม หลวงพ่อบอกหลวงพ่อภาวนาหลวงพ่อก็เคยเห็น เหมือนจิตเราอยู่ในแคปซูลเหมือนอยู่ในห้องขังอะ เรารู้สึกว่าเราเกิดมาในคุก เราเติบโตในคุกแล้วเราจะยอมตายในคุกเหรอเนี่ย พอจิตมันเห็นว่าจิตถูกห่อหุ้มอยู่นะตอนนั้นไม่รู้ว่าอะไรหุ้มอยู่นะ รู้ว่าจิตมันมีเปลือกหุ้มเปลือกนี้ทั้งเหนียวทั้งหนา ทำลายไม่ได้ นะเขาก็ดิ้นคลุกคลักคลุกคลักแหมเหมือนเป็นคุกที่หนียากอ่ะเป็นคุกที่ไม่มีใครหนีได้ นะก็ดิ้นอยู่งั้นนะ บอกหลวงพ่อก็บอกเด็กนะเห็นไหมว่ามันทุกข์ นะเห็น แล้วเขาก็ถามว่าทำไงจะพ้นจากคุกอันนี้ได้ ก็บอกก็ทำสมถะวิปัสสนาของเราไปนั่นแหละปฏิบัติของเราไปนั่นแหละ ถึงวันที่แก่รอบนะ มันจะทำลายคุกออกมาเองทำลายเปลือกออกมาเอง ตรงที่จิตมันทำลายเปลือกครั้งแรกนะ มันทำลายด้วยอริยมรรคนะด้วยโสดาปัตติมรรค ไอ้เปลือกที่ห่อหุ้มอยู่เนี้ยไม่มีอะไรทำลายได้ นอกจากอริยมรรค นะ เวลาอริยมรรคเกิดเนี่ยจะแหวก สิ่งที่ห่อหุ้มอาสวะกิเลสทั้งหลายอาสวะนี้ร้ายนะ มันแทรกซึมซาบซ่านอยู่กับจิตนะตั้งแต่ชั้นในสุดจนกระทั่งออกมาห่อหุ้มจิตเอาไว้ นะ ในตอนที่อริยมรรคเกิดนะอริยมรรคทำหน้าที่แหวก มันจะรู้สึกแหวกออก แสงสว่างก็เกิดขึ้นนะ เรื่องอาโลโกอุทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้น นะ ทีแรกมีจักขุงอุทปาธิ ดวงตาเกิดขึ้น ดวงตานี้ไม่ใช่ตาเนื้อนะแต่เป็นตาใจ คือใจสามารถเห็น สภาวะที่กำลังมีกำลังเป็น จักขุงอุทปาธิ ญาณอุทปาธิมีญาณอย่างรู้นะ สภาวะที่มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง มีปัญญาอุทปาธินะ เห็น ไตรลักษณ์ นะ มีวิชชาอุทปาธิ เห็นอริยสัจ มีอาโลโกอุทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้น ตรงที่แสงสว่างเกิดขึ้นเนี่ย แสงนี้มันจะสว่างกระจาย ครอบโลกธาตุนะ พวกเทวดาเขาจะเห็น เขาจะอนุโมทนา เทวดาที่อยู่ล่างๆนี่เขาก็อนุโมทนา เสียงของเทวดาดังไปถึงเทวดา ที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปนะจนถึงพรหมโลก ตอนที่พระพุทธเจ้าบรรลุพระอรหันต์นะ เทวดารู้หมดเลยนะ สั่นสะเทือนไปหมดเลย แล้วอานุภาพ การบรรลุของท่านเนี่ยรุนแรง ขนาดนรกเปิดเลยนะ สัตว์นรกเนี่ย เห็นแสงสว่าง ที่จากจิตพระพุทธเจ้าสว่างขึ้นมาอาโลโกทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้น สัตว์นรกก็มองเห็น นี้แก่สาวกเนี่ยไม่รู้สัตว์นรกจะเห็นหรือเปล่านะ ที่เคยได้ยินได้ฟังก็คือพวกเทวดา อนุโมทนารู้เห็น เคยอ่านประวัติหลวงปู่มั่นนะ บางคนว่าท่านเป็นพระอรหันต์บางคนว่าไม่เป็นนะ เราเป็นไม่เป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของเรานะ แต่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังนะ บอกท่านภาวนาอยู่ทางภาคเหนือนะ แล้วก็ตอนนั้นมีพระอยู่ด้วยคือหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบอยู่กับหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชอบเป็นพระซึ่ง มีหูทิพตาทิพนะเก่งมีฤทธิ์มาก บอกว่าวันนั้นหลวงปู่ชอบท่านนั่งสมาธิอยู่กลางคืนดึกๆอ่ะ อยู่ๆท่านได้ยินเสียงระเบิด นะอย่างรุนแรงเลยเหมือนโลกจะแตกเนี่ยนะ จิตท่านก็ถอนจากสมาธินะ แล้วก็สำรวจว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงระเบิดนี่มันมาจากไหนไม่รู้ไม่เห็นนะ ตอนเช้า ก็ไปถามหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นท่านก็เล่าว่าคืนนี้ท่านข้ามวัฏฏะได้แล้วนะ พวกเทวดา เป็นแสนโกฏเนาะอนุโมทนาขึ้นพร้อมๆกันนะ เสียงอนุโมทนาของเทวดานะกระทบเข้ากับจิตหลวงปู่ชอบนะ เหมือนระเบิดลงอ่ะ ตูมเลย อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านแล้วก็เล่าให้ฟังนะ ก็เราก็ฟังไว้ แต่รวมความก็คือ ภาวนา จนที่อริยมรรคเกิดไอ้อาสวะที่ห่อหุ้มอยู่มันจะแตกสลายออกนะ จากแสงสว่างก็จะปรากฏขึ้น บางองค์ถัดจากแสงสว่างที่ปรากฏขึ้นนะ จิตก็จะมีความเบิกบานตามมา อย่างรุนแรง ตัวนี้หลวงปู่ดูลท่านเรียกว่าจิตยิ้ม ภาษาของท่านนะท่านเรียกว่าจิตยิ้ม มันเกิดหลังจากที่แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว นี่ท่านอธิบายละเอียด ว่าถ้าจิตมันยิ้ม ยิ้มอะไรยิ้มเยาะกิเลสตอนนี้ กิเลสที่เคยครอบงำเราครอบงำไม่ได้แล้ว พอยิ้มเสร็จ อาสวะกิเลสก็กลับมาครอบใหม่ พอภาวนากันอีกนะจนกระทั่งแหวกครั้งที่สอง อาสวะก็ยังกลับมาครอบแหวกครั้งที่สามก็ยังครอบนะ เคยถามหลวงปู่ว่าต้องแหวกกี่ทีท่านบอก4 ที ครั้งที่สี่นะอาสวะมันจะแตกสลายไปเลยนะกลายเป็นความว่างไป นะ จิตก็สว่างไสวขึ้นมา จิตตรงนี้ไม่มีขอบเขต พวกเรารู้สึกไหมจิตเรามีขอบเขต จิตตรงนี้ไม่มีจุดไม่มีดวงนะของเราจิตพวกเรามีจุดมีดวง จิตอันนี้ไม่มีที่ตั้ง จิตของเรายังมีที่ตั้งเดี๋ยวตั้งตรงนั้นตั้งตรงนี้อย่างลงไปตั้ง จิตตรงนี้ไม่มีการไปการมานะ มันสงบสันติเป็นบรมสุข นะ เนี่ยพวกเราค่อยๆฝึกนะ เราจะได้ริมรสธรรมะเป็นลำดับลำดับไป สุขอื่นเสมอด้วยพระนิพพานไม่มีแต่ก่อนจะถึงพระนิพพานเราก็จะผ่านความสุขเป็นลำดับไป